สวัสดีครับ ผมมาอยู่ใน map ลิฟต์โซนิก สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ผมมาเก็บสปริงก่อนเลยอันดับแรกนะครับ ใครมีชั้นเท่าก็เก็บได้นะครับ โอเค มาอยู่ในโซนิก เอ็ก อี เอ้ยสวัสดีเพื่อน เพื่อน ครับเพื่อน แต่ก็จริง เพื่อนไม่หาย เราถ้าเพื่อนหายเราก็ไม่กลัวเพราะเรามีโซนิกที่หนึ่งโอเค เรามาเปลี่ยนตัวกันก่อน ตัวที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอเค ตัวที่เก้าแล้วกัน ตัวนี้เป็นโซนิกหิมะ แล้วก็ไปเอ่ย เข้าไปเลยครับ โอเค เรามาอยู่กันแล้วนะครับ เจ้าโซนิก เอ็ก อี ยังคงอยู่ แต่ว่าเขาเขาก็ยังไม่ได้อัปเดต ครับ เขาเพิ่งอัปเดตมาคราวที่แล้วนะครับ ก็ไม่ค่อยก็ค่อยก็มีคนเล่นอยู่ ประมาณสักเก้าสิบเก้าคนนะครับ อันนี้มีคนชอบด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ใครที่ชื่นชอบวิดีโอนี้ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ